โอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนด้วย กลับมาเล่นโฮมบ้าง นานๆ แต่ก็จะทิ้งเกือบละ นี่ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเหมือนกันตอนนี้ ทำลายจุดนี้กันแล้วกัน ไหนก็คุ้มอ่ะ เฮ้ย ไม่ทันว่ะ งั้นทำลายจุดก่อน ไอ้แหลกเฉยอีกแล้ว แหลกอีกแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไล่ ทำลายจุด วาร์ปก่อน เดี๋ยวค่อยไล่ เดี๋ยวค่อยวิ่ง จุดพิเศษเสร็จหมดละ ชี้ดมหา เชดอน เฮ้ยไม่โดน โดนอีกหนึ่ง มุดมาเฉยนั่นน่ะ ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เราเก็บสแต็กก่อน เดี๋ยวต้องมุดอยู่แล้ว ต้องมุด ต้องมุดอยู่แล้ว อืม ไม่โดน โดนคู่ เก็บสแต็กไป ไม่โดน ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ วิ่งไป ไม่ต้องรีบ รีบเหนื่อย เก็บสแต็กไปเรื่อยๆ ค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเก็บไป เปิดแล้วปิด ทำลาย เดี๋ยวก็หกแล้ว กลัวอะไร วิ่งไวแล้ว อุ้ย แหลก เรียบร้อยเป็นหนึ่ง นะมีไหม ไม่เห็นรอยเท้า มี มีคนอยู่ตรงนี้ วิ่งไปนู่นละ นิพพา เอ้ย ใช้อันนี้เฉย ถือว่าทำลายนะ มีคนชุบยัง ยังไม่มีใครมา เฮ้ย มี มีคน ไอชาว่ะ เจอไอชา วิ่งออกแน่นอนต้องวิ่งออก ถ้าไม่วิ่งออกไม่โซ ไม่รอดหรอก ไม่โดนเฉย โดน ไม่โดดด้วยนะ โดน วิ่งออกซ้าย ไม่โดนเฉย โดน มีคนชุบไหม มี ไหม ไม่มีคนมาชุบเลย ทำลายไปก่อน หารอยเท้าไป ฝั่งนี้ไม่มีไง ทำพิธีกันหมดเลยเหรอ โดน ปล่อยแห้งเลย สบาย โดน โดน ปล่อยโดนไปเลย ไม่เป็นไร ยังก็เหลือไม่กี่เยอะละ ยังไงก็โดน โดนเรียบร้อย เหลืออีกคนทีเนี่ยอยู่ไหน ตัวซี่อยู่ไหน หลบแล้วตอนเนี้ยเขาหลบละ เป็นเนียนอยู่ไหน ลายหมด ตู้มีไม่เยอะแต่เนี้ย ถ้ามาอยู่ข้างบนก็อยู่ข้างล่าง มันมีไม่เยอะหรอกจุดหลบอ่ะ ทำลายไปแล้ว เฮ้ย สวดให้เสร็จเลยเหรอ วิ่งโดน เจอละ วิ่งยาวครับ ไปเข้าไปอีก วิ่งไวเข้าไปอีก โดน โดน ไม่รู้ ก็ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอด โดน เฮ้ย แถมแต้มให้อยู่เหรอ เอาไปดิ โอ้ย อย่างน้อยก็ได้วะ ใครยังติดตามโฮมอยู่นะ พี่ก็อาจจะทำอยู่ แต่ก็ บอกไว้ท้ายคลิปนะ มัน มันเริ่มไม่มีเขา มันอย่างว่าแล้วมันไม่มีอะไรอัปเดตขึ้นมา ตอนนี้เขาก็แจ้งมีอัปเดตนะ แต่เขาไม่รู้ว่าอะไรแบบ ต้องรออย่างเดียวทุกคนนะ พี่อาจจะทำอยู่นะ แต่ว่านานๆจะลง จี จี ครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย